สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดียค่ะ
ดอมครับ
วันนี้เราจะมารีวิวขนมไทยค่ะ หนูซื้อมาจากร้านขายของชำทั่วไปนะ ทุกอย่างห้าบาทหมดเลย หนูจะมารีวิวว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย
เอาแบบ
รีวิวตามความเรียว ตรงๆ ไม่อร่อยคือไม่อร่อย <laughs> มา
โอ๊ะ
ซื้อมากี่อย่าง
มาสี่อย่างค่ะ
โอเค
อ่ะ อย่างแรกกินเป็นเอ่อโดนัทนะคะขนมโดนัท
เดี๋ยวนะ โอเค
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
มีน้ำตาลแล้วก็ขนมปังโดนัทเข้าไป <laughs> ปกติอะค่ะ
อืม
เลยนะครับ
อืม
อืมอร่อย
ถามว่าความอร่อยให้เต็มสิบให้เท่าไหร่ แปดเปอร์เซ็นต์
แบบเต็มเหรอหนูเอาสิบเต็มสิบนะ
อืมดำชอบเหรอ
อืม
อืม
เอาเลยแปดเปอร์เซ็นต์โอ้สิบเปอร์เซ็นต์สิ
อ่ะ ต่อไป
น้ำตาลเข้ามือ
ต่อไป
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ขนมผิงค่ะ
อืมถึง
อืมนี่
อีจอย
เริ่มจากใครก่อน
ดำก่อนเลยกันแล้วกัน
อืม
<laughs> หาพี่เดียก่อนด้วย
น่าเกลียดน่าเกลียด
งั้นพร้อมกันหนึ่งสองสาม อืม อันนี้ให้สุดยอดนะทุกคน มันละลายในปากแล้วมันก็กรอบกรอบมันหวานมันมัน
ไม่ได้
<laughs> เราไม่ชอบอ่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้อร่อยนะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
เก้า
ให้ศูนย์ ไม่ได้อะไรเลย
ของดอมให้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์ครับ
ศูนย์เลย
อืม
อืม
ต่อไปเป็นข้าวเกรียบนะคะอืม
มีความมันอยู่นิดนึงให้เพิ่มอีกหนึ่งดีกว่า
ให้เพิ่มอีกหนึ่งเหรอหมายถึงอะไร
อืม
ไอเดียวเลย
อืมอืม
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอ่ะหมายถึงขนมผิงให้ให้ให้หนึ่งคะแนนใช่ไหม
อันนี้
โอเค
ให้หนึ่งคะแนน
อันนี้คือข้าวเกรียบนะ
ก็เกือบ
ข้าวเกรียบกุ้ง
อืม โอ้ย
อืมอร่อยจริง
สิบเต็มสิบไปดิ
สิบเต็มสิบเหมือนกัน เป็นขนมที่ทุกคนชอบนะ อืมอันนี้อร่อย
ขนมสุดท้ายเป็นขนมที่หนู น่าเกลียดมาก
ไม่อันนี้เป็นเอ่อ เอ่อ มะโยมะยมเชื่อม เนาะ
เคยกินไหม
ไม่เคยกินค่ะ
แย่
อืม
น่าเกลียด
มันจะมีเม็ดข้างในนะระวัง ลองชิมกันเลยนะ อืม เจ็ดเต็มสิบ
เป็นขนมที่หนูน่าเกลียดมาก
อืมเจ็ดเต็มสิบ
ศูนย์เต็มศูนย์ไม่อร่อย
อร่อยดี
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันเหมือนขนมบ๊วย ที่มีเม็ดอยู่ข้างใน
ว้า
โอเคอันนี้สิบ
อ่ะกินได้หมดเลย
สิบให้เท่าไหร่ดอม
อันนี้ศูนย์เต็มศูนย์
โอ้โหให้ให้ให้ศูนย์เลยอ่ะ
อ้าวศูนย์เต็มศูนย์
<laughs> ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
อืม
แล้วพี่เดียอะไรครับ
ให้เจ็ดเต็มสิบค่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
อันเนี้ยสิบเต็มสิบ
แล้วทีนี้ คิดว่าอันไหนที่อร่อยที่สุดในบรรดาสี่อย่างนี้ ให้พี่เดียก่อนพี่เดียก่อนพี่เดียว่าอันไหน
หนู
เอาบอกคนดู
หนูชอบอันนี้มากที่สุดนะเพราะว่ามันมีความกรอบแล้วมันแบบ กินแล้วมัน
อันนี้อันไหนอ่ะอันนี้คืออันไหน
อืม
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
วางแล้ว
เจ็บแจ๊
มันค่อยไปทิ้งนะ
โอเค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 
วาง
คือข้าวเกรียบใช่ไหม
ต่อไป
ใช่ค่ะ
อร่อยที่สุด
ขอ
ของดอมแล้วครับ
ของ ของดอมชอบโดนัทครับ
อืมอันไหนตัวนั้นอันไหน ทำไมเอ่ย
เพราะนั่นจะมีน้ำตาลและนั่นจะมี และนั่นจะมีเนี่ยด้วย
โดนัทเหรอ
ไม่ใช่ นั่นจะมีขนมปังด้วยขนมปังหวานหวาน อร่อยมาก อร่อยทั้งคู่แหละอันนี้กับอันนี้แต่ไอ้สองอันนี้ไม่ชอบ
อ๋อ โอเคอันนี้ถามอันที่ชอบที่สุดแล้วนะแล้วอันไหนที่ไม่ชอบมากที่สุดในบรรดาสี่อย่างนี้
อืม
เริ่มจากน้องดอมก่อน ที่เอาเอาขึ้นมาครับอันไหน
อืม
อันนี้น้องดอมไม่ชอบเนาะ ที่ว่าให้ศูนย์นะเนาะ
อ่ะ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
นั่งดีๆสิ
มันมันดูน่าเกลียดมากเลยอะแล้วมันไม่อร่อย
แต่ถ้าของหนูหนูไม่มีอันไหนไม่ชอบ
อืม
ชอบหมดทุกอัน
อร่อยน้อยสุดล่ะ <laughs> ไหนให้ให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆดูซิว่าไหนที่อร่อยน้อยสุด ชี้ซิ
อันที่มันอร่อยน้อยสุด
ของพี่เดีย
อร่อยน้อยสุดอ่ะโอเค
อืมแล้วก็อันนี้
ก็อันนี้
อืม
อันนี้ก็ชอบอยู่ มีรูเต็มรูด้วย
อ่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้หนูก็พวกหนูก็ขอตัวลาไปก่อน
เดี๋ยวคลิปหน้า
เดี๋ยวคลิปหน้าหนูจะมารีวิวของกินใหม่แต่อาจจะไม่ใช่เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปเอาน้ำก่อนแป๊บ
Ey, kunam ni ke bate.